สวัสดีครับกับผมเทพช้างนะฮะวันนี้เราจะมาลุยกันในการรีเครื่องนะ โอเค เราเก็บอันนี้ สักหนึ่งแล้วเราก็เริ่มกันเลยนะมีเยอะอยู่นะวันนี้ดูดิ เพียบ คิดว่า 2.9 เราจะ ได้ออปตันบ้างหรือไม่ <coughs> ผมจะไปทีละ2เครื่องแล้วกันนะ หรือจะไปทีละเครื่องเดียว คิดว่าไง ผมต้องตอบเองละไปทีละ2เครื่องแล้วกัน ชุบ20 450 14โอ้โห16 26 0.8อะไรวะน่ะ ปุ๊บ เฮ้ยมันก็6 950 300อยู่นะ อู้20 4 950ว่ะ นี่ครั้งแรกเลยเนี่ยที่แบบ มันลงมาแบบออฟใช้ได้อย่างเงี้ยแต่ตรงกลางมันกากไปหน่อยวะของมากกว่านี้หน่อย38 38นี่ตันนะ นี่6นะอันนี้กาก ไปต่อ อันนี้ก็กาก โอ้โหอันนี้กากกว่าอันเมื่อกี้ เรามีแค่2อันเองชุบ โอ้ ออปชั่นแม่งน่าเศร้าอ่ะ จริงปะ ปั๊บ24 20ข้างล่างเป็นบูทด้วยซ้ำโอ้โห เอ้ยกดผิดเมื่อกี้ ไปกันต่อ38 16 250ตรงกลางมันดูแบบ ดูมายากนะ อุ้ย6 16 950ว่ะ ไม่ได้อยู่ดีเราต้องการออปชันที่แบบว่า ดูดันกว่านี้ อยากได้แบบ38 900 950เป็นไปได้ปะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็ต้องมาหน่อยแล้วปะ โอ้โห32 32 900ว่ะ มันไม่ใช่เครื่อง 2.8 ไงเพื่อน ไม่มาสักอันเลย ไปต่อ ชุบป๊อป ป๊อปโอ้ย เกลือคู่ ต้องรัวๆละ รอช้าไม่ได้แล้ว500ว่ะ ชุบ500 300เหมือนเดิมเลย เหมือนไม่ได้รีเลยเมื่อกี้650 0.6อุ้ย16 350 950อยู่นะ700 850 800 600ชุบ650นี่เราหมดไปกี่อันแล้วไม่ได้นับเลยนะ โอ้โห หนักมากเวอร์ ตอนตัดคลิปนี้เราน่าจะแบบว่าซูม เข้าไปใกล้ๆนะมองไม่ค่อยชัดปะ หรือว่าไม่จำเป็น โอ้โห โอ้โห ยากจริง เหมือนเซิร์ฟนี้ที่รีออฟมันจะแพงนะ ผมไปดูแป๊บว่าเท่าไหร่ ที่ออฟมันชื่อว่า Engineer 18 ล้านนะ ราคาโหดอยู่นะ 18 ล้านนี่มันทำอะไรได้เยอะอยู่นะ ออฟก็ไม่ได้สุ่มง่ายนะ ยากมาก แต่ก็นั่นแหละ ยังไม่มาเนี่ย แต่มันก็แค่นี้มันจะไปได้อะไรนะ มันก็ต้องรีไปแบบว่ามหาศาลนะ ไปกันต่อ ยังนะ ยังคงนะ ก่อนหน้านี้มันมาได้ไงวะ ก่อนหน้านี้มันแบบมันเกือบดีเลยนะเว้ยมัน950มาแล้ว สรุปแล้วข้างล่างยากสุดนะฮะ950ด้านล่าง ยากเย็นว่ะ นี่มันออฟเหมือนกันเลยเนี่ย ดูดิ 0.7 0.77 ดีสุดๆไปเลย อุ้ย950มาว่ะ แต่ข้างบนกับตรงกลางนี่กากเวอร์ โอ้โห38มาแต่500ข้างล่าง ชุบ34 950 550อันนี้ดีเนี่ย <laughs> แต่ถึงว่าข้างบนกับข้างล่างอ่ะ โอ้โห ชุบ ยังคงนะ ชุบชุบก็ยังคงนะ24 24 550 34 700ไปต่อ นี่ดีได้แบบว่าเป็นแบบให้โปรโมทเงินโปรโมทรีเองจุงแล้วนะ ยากมากนะ มาลองรีให้ดูนะเป็นวิทยาทานนะเผื่อใครอยากลองรีคิดว่าซื้อดีเปล่า ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าซื้อดีหรือเปล่า อุ้ย36 950เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ก่อน ก็ถือว่า มายากนะแต่อย่างน้อยก็มาให้ ได้อยู่ ถ้าอันนี้มันเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะต้องเอาอันเมื่อกี้มารีนะ อะไรสักอย่างหนึ่งหมายถึงแบบ38 950หรือ950 950อะไรเงี้ย โอ้โห38 36 850ว่ะ มันดีนะเว้ยแต่มัน ไม่สุดจริง แต่ทอข้างบนมาแบบว่าตันมาก เงียบกริบเลย จะหมดแล้ววะ เหลือในคลังอีก10อันใช่ปะ แล้วก็หมดละ เอาในคลังมาหน่อยสิ โอเค โอ้โห10 877อะไรวะน้าเฮ้ยเอารีอย่างงี้เลยรีสับ แบบรวดเร็ว อุ้ย32 38อยู่นะ อะไรคลิปนี้จะดีสุดได้แค่อันเมื่อกี้เหรอ ถามจริง ถามจริง ถามจริงจริง ไม่มาจริงๆยากมาก อุ้ย950ข้างล่าง ตรงกลางอุ้ย มา950ตรงกลางอะไรครับเนี่ย แบบนี้หมายความว่าไงฮะ อุ้ย950ข้างล่างอีกแล้ว โอ้โหหมดว่ะ ขอเปิดอันนี้สัก10อันแล้วกันนะเดี๋ยวไปซื้อที่รีออฟเพิ่มมา ไม่รีไปเยอะมากไม่ได้เลย อันนี้เหมือนเขาบอกว่าลุ้นหวอกับโคโดโมะนะ มีป้ายทะเบียนด้วย มีลายด้วยนะ ลายตำรวจเหรอ หวอมาอันหนึ่ง ไม่สวยสักอันเลยนะ มีลายตำรวจมาอันหนึ่ง มีหวอ ไม่ดีไม่ดี โอเคทิ้งไป เดี๋ยวผมไปซื้อไอ้ที่รีออฟแป๊บหนึ่งแล้วกันนะโอเค มาอีก50อัน หวังว่านะจะมา เครื่องนี้ มาล่อ36 400เอ้ยพูดผิด36 950มา ลุยกันต่อ50อันสุดท้าย เราเปิดเสียงเกมเสียงใหม่พร้อม เหยียบมาใกล้หน่อย กลางจอ จุดโฟกัส ไป50อันไว้ จะมาหรือไม่ เงียบอยู่เงียบอยู่ ยังไม่มีอะไรเลยให้ตื่นเต้น แล้วกูไปไวมาก ช้าเลยลด speed ลงมานิดนึง ให้ได้ดู orb แล้วกันตรงนี้ไปไว เผื่อแบบมอง orb กันไม่ทัน เกลือ3238ว่ะ เริ่มมาแล้วว่ะ แต่จริงๆไอ้เครื่องนี้มันเริ่มมาเยอะนะ ไอ้เครื่องตัวเนี้ย950มันแบบสลับกันไปแบบมั่วเลยข้างบนก็แบบมี38มาบ้าง เพราะว่าเครื่องตัวนี้ใกล้ที่เราจะได้อะไรดีๆละ เนี่ยมา950โผล่มาอีก มีโอกาสมากตัวนี้ แต่ จะใน30อันนี้หรือเปล่า หรือเปล่า850 150เหลือเชื่อว่ะนี่38 24 400อ่ะ34 36 28 450 400ทำไมยิ่งโรไปยิ่ง ห่วยวะ จะไม่มาจริงๆเหรอวะ ยากเย็นจริงอะเนี่ยนี่450 400 30 26 800โอ้โห50ข้างล่าง ฮูรีฮูรี โฮรี โฮรี มาโฮรี20 16 50 34 150 800รู้สึกสดชื่นปะตอนรีน1700 500โอ้โหโอ้โหฮึบโอ้โห เอเฮโอ้โห ไปดูดิว่า สุดเลยอ่ะมันจะเหลือที่เท่าไหร่ จนหมดเนี่ยอีก4อันสุดท้ายแล้ว ไม่มาจริง ไม่มาจริง โอ้ ก็ถ้าถามว่าดีไหมก็วิ่งได้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าดี ก็เป็นแบบอันเนี้ยดีเนี่ย ดีสุดนะแต่รีมา200อัน อ่ะเราเปิดอันนี้10เม็ดนะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูอันนี้ต่อก็รอคลิปต่อไปแล้วกันนะ สำหรับแคปซูลไอนี้ เปิดเล่นสัก10ลูกลายตำรวจ ผมอยากรู้ว่าโคโดโมะมันจะออกโดยง่ายหรือเปล่า บอกอะไรเนี่ย บอกเพอนี่ เป็นเพอสีแล้วนะ อุ้ย USA ว่ะ อ๋อชิบหายละของดีๆมาเพียบเลยครับนี่ อ๋อสวยละ เฮ้ยมันเป็นหวอเพอแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นอะจริงๆแล้วเราสามารถเอาแบบว่าคลิปเขาเรียกอะไรนะ เราเล่นให้ดูแล้วก็ไม่ใช่ดิเราเอาหวอมารีวิวได้ว่าหวอแบบไหนใส่แล้วเป็นยังไงนะ ซื้อมาจริงๆมันก็ไม่ได้ลดราคานะ ซื้อมา5แล้วกันน่าจะได้ใช้บ่อย โอเคเดี๋ยวลองดูซิวันนี้ ไม่เคยเห็นเลย มันก็เหมือนวอลเพอร์เลยแล้วมีไฟข้างหน้าอีก <laughs> ไฟข้างหน้ามันก็ทำมาเพื่อให้ราคาตกอะเขาเรียกว่าอะไรนะมันเกะกะไป คนเรามันชอบแค่ บ่ออย่างเดียวอะอันนี้มันทำให้เกะกะแล้วก็ราคาก็จะลดหลั่นลงไปนะ ไม่ว่าเราใส่ USA แล้วกัน แต่มันก็จะแปลกใหม่อันนี้คืออะไรเนี่ยฝากระโปรงเฮ้ย เซิร์ฟที่มีฝากระโปรงเก็บของแล้วด้วย อะไรครับเนี่ย เจ๋งไปอีก แต่ผมขอไปดูราคานะ ราคาของวอลเพอร์ น่าจะมีคนเปิดได้ราคาเยอะๆแล้ว อ้าวไม่มีวะผมเขียนถูกปะ ไม่ถูกอ่ะถูกแล้วล่ะ USA ก็ไม่มีเหรอมันก็ต้องเป็นวอ4 300 ล้านเลยเหรอ นี่คือแจ็คพอตอ่ะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ หอมปากหอมคออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะอยากให้รีวิวรถคันไหนในเซิร์ฟนี้ก็ ผมจัดการให้ได้นะผมจัดการให้ถ้าผมทำได้ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปละ บายครับ